ครับกลับมาในช่วงที่สองของรายการนะครับ ตอนนี้ดัชนีก็ยังอยู่ในแดนบวกครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบจุดสองสี่ จุดนะครับ บวก สามจุดหกหก จุดนะครับผม หุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายอันดับหนึ่งนะครับ ก็ยังเป็น เอิร์ธ นะครับ ราคาติดฟลอร์นะครับ หนึ่งบาทสี่สิบห้า สตางค์นะครับ อันดับสองนะครับ พี ที ที ครับ สามร้อยแปดสิบสอง ลบไป สาม บาทนะครับผม อันดับสามนะครับ ทู นะครับ หกบาทสิบห้า สตางค์บวกไป ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ในในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาฟังความเห็นจากนักวิเคราะห์อีกท่านหนึ่งครับ คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ครับ กรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับ ตอนนี้อยู่ในสายพร้อมแล้ว สวัสดีครับพี่นิพนธ์ครับ
สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
ครับผมเจอกันอีกรอบนะครับ เมื่อช่วงเที่ยงก็ Facebook Live กันคุยกันสัพเพเหระเรื่องของการลงทุนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ตลาดก็ยังยืนอยู่ในแดนบวกได้นะครับ พี่ก็บวกไปประมาณ สี่ จุดกว่าด้วยกันนะครับผม
ที่ตลาดจะเป็นไซด์เวย์นะครับแล้วก็วันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยว่ากลุ่มสื่อสารทำไมขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม ครับ
ก็เป็นของเซตไว้นะฮะ
ครับ
ประคองเซตให้มันอยู่เหนือเส้นสิบวันนะฮะ
ครับ
ประโครงสร้างทางภาพรวมใหญ่ก็ยังไม่เสียนะฮะ
ครับ
ก็มีตัวที่ขึ้นมาประคองเซตจะมี ซี พี โอ นะครับ มีกลุ่มสื่อสาร Advanced ดี แท็ก นะครับ
ครับ อืม
เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากตลาดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับ
เราก็มาตามหุ้นของเรานะฮะเราก็จะมีหุ้นไฟฟ้านะครับ
ครับ อืม
ก็ลงที่ขึ้นไปแล้วนะครับก็วาอัพนะขึ้นไปแล้วนะครับก็ต้องติดตามดูกันเองนะครับขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่ถือว่าเราไม่ซื้อนะครับเราซื้อมาแล้วจากข้างล่างนะที่หกบาทที่ห้าบาทนะฮะแล้วเราก็ตามไปดูไปดูสัญญาณว่าจะขายเมื่อไหร่
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไม่มีสัญญาณขายเราก็ยังไม่ต้องขายมันก็ถือไปนะครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือบางจาก power นะครับก็ยังยังยังไม่มีทรงเสียอะไรนะครับแต่เราไม่ซื้อแล้วนะฮะตอนนี้เราเราถืออยู่แล้วเราซื้อมาสองตัวคือเราตามดูนะกันนะครับก็คือตัวของบ้านปู
ครับ
power กับ ซี เค power นะ
ครับ
สองตัวนี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่นะมาตามดูว่ามันจะขึ้นต่อไปได้อีกไหมนะ
ครับ
ถามว่าทำไมเราต้องเลือกหุ้นแบบนี้นะเพราะตลาดขนาดนี้ต้องถือว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ
อืม ครับ ครับ
แล้วเราต้องบริหารความเสี่ยงถ้าเราจะอยู่ในตลาดหุ้นนะครับก็ต้องเลือกซื้อหุ้นที่ที่มันมันมีดาวไซด์ที่ต่ำๆนะ
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือหุ้นพวกนี้นะครับหุ้นโรงไฟฟ้านี่แหละ
อืม
พรุ่งนี้ล่ะพรุ่งนี้ตลาดก็คงเป็นภาพลักษณะแบบนี้อยู่นะครับ
ครับ
นี่มีหุ้นหุ้นขึ้นได้หลายตัวละนะปตทก็ได้บี
ครับ
อ่าพีอ่าปตท พี ที จี ซี ก็ได้นะครับ
อืม
เค ที บี ก็ได้นะครับ ซี พี เอฟ ก็ได้นะครับจริงๆแล้วตลาดไม่มีมีอะไรเลยนะ
ครับ ครับ
ตลาดประคับประคองไว้เพื่อรอปัจจัยบางอย่างนะครับ
อือฮึ
เพื่อจะที่จะเลือกทิศทางนะครับ
ครับ
ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะ
ครับ
สงสัยทำไมอ่าทูขึ้นนะฮะพอทูลงก็กลัวนะฮะ ขึ้นมาแค่นี้พอไหมหกบาทยี่สิบพอก็ขายไปเดี๋ยวลงไปซื้อใหม่อีก
ครับ
นะครับ ไม่ต้องไปถามว่าทูมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
มันการไปประคอง sentiment เหมือนตอนเนี้ย <coughs> คสช.ทำอะไร ก็ดูภาพรวมของประเทศไว้ให้มันดูดีก่อนการเลือกตั้งนึกออกไหมฮะ
ครับ
เออเนี่ยมันก็เหมือนกันก็ต้องลองดูภาพทุกอย่างให้มันดีในตลาดหุ้นก็เหมือนกันนะฮะ
ครับ
นะครับจะไปทำให้มันลงไปทำไมตลาดหุ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ฝรั่งเขาก็ไม่ได้มีหุ้นเยอะนะครับ
อืม
เราต่างหากถ้าลงไปพวกเราต่างหากที่เสียหายนะฮะ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราใครก็ไม่สามารถที่จะไป ป้องกันความเสียหายได้ถ้าเกิดว่า บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันกำไรลดลงนะฮะ
อืม
และจนถึงขั้นขาดทุนนะครับ
ครับ
อย่างเอิร์ธเนี่ยเราต้อง protect ตัวเองละนะครับ
อืม
คือเล่นก็เล่นเก็งกำไรอย่างที่ผมบอกมาตอนกลางวันนะฮะได้มาก็ขายไปแล้วมันลงมาใหม่เลยเห็นไหมฮะ
ครับ ครับอ่าฮะนิด
นะครับเพราะเอิร์ธเนี่ยหนึ่งนะครับตามบุคลิกภาพใช่หมดเลยหนึ่งเป็นหุ้น rehab เข้ามา
ครับ
นะครับสองก็คือทำธุรกิจที่เอามาสวมซึ่งไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี
ครับ
สามส่วนของผู้ถือหุ้นก็ไม่ได้แข็งแกร่งนะฮะ
อืมครับ
นะครับเบื้องหลังก็เปิดมาบอกว่าผู้ถือหุ้นที่ถือหุ้นอยู่อ่ะก็ถือโดยระบบ margin ไปกู้เงินมาถือหุ้นตัวเองไว้นะฮะ
ครับครับอืม
ตอนนี้ก็เริ่มมี default เมื่อกลางวันก็มีหลายคนถามว่าเนี่ย ทำเป็นไม่จ่ายหนี้นะฮะเพื่อที่จะซื้อหุ้นคืนหรือเปล่าผมว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ
ครับอืม
คุณทำเป็นไม่จ่ายหนี้โดยโดยโดยที่จะซื้อหุ้นคืนเนี่ยสุดท้ายคุณซื้อหุ้นคืนไปแล้ว บริษัทคุณคุณก็จะเป็นบริษัทที่ default หนี้นะ
ครับอืม
ไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้แบบแบบว่าทำเป็นไม่จ่ายจ่ายไม่ได้จริงนะฮะ
มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องจริง
มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องแต่ตัว
ๆครับ
บี อี นะครับแล้วตอนนี้ก็ถูก
อืม
downgrade นะฮะจากฟิชลงมาอยู่ที่เกรด
ครับ
D นะฮะ
ดีอ่าถูกต้องครับ
D นี่ไม่ถือว่าลงทุนไม่ได้เลยนะฮะ ไม่ถือว่าใครที่ถือตราสาร พวกหุ้นกู้อะไรของเอิร์ธไว้เนี่ยก็คือว่าเตรียมหนาวอะนะฮะ
<laughs> เตรียมหนาวใช่ไหมพี่
เตรียมหนาว
ครับ
เตรียมหนาวไม่ถือว่าคุณอาจจะไม่ได้รับคืนชำระหนี้เลยเพราะคุณไม่มีหลักประกันนะฮะ
อืม
นะครับแล้วจากนั้นมันถึงมาถึงผู้ถือหุ้นนะ
ครับ
แต่ผู้ถือหุ้นจะเหลือไหม
อืม
จะเหลือไหมฮะ ขนาดเจ้าหนี้ยังไม่ได้หนี้คืนนะปกติการเฉลี่ยหนี้เจ้าหนี้ต้องได้คืนก่อนเถือถึง
เจ้าหนี้ต้องได้อันดับแรกก่อนอ่า
เถือเถือถึงอ่าถึงมาให้ถึงแบ่งมาให้ผู้ถือหุ้นใช่ไหม
ครับอันนี้เจ้าหนี้ก็ยังไม่ได้
แต่ที่ถึงถึงถึงเขตที่เจ้าหนี้อาจจะยังไม่ได้เนี่ยไม่ได้ได้นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วถามว่าแล้วเราจะไปซื้อหุ้นอยู่อีกเหรอ
อืม
นะครับต้องระมัดระวังนะครับอันนี้ก็เตือนไว้นะครับ
ระมัดระวัง ครับอืม
มันมีบางอย่างที่เราทำไปเนี่ยนักลงทุนไม่เข้าใจหรอกนะครับ
ครับ
ว่าทำไมเราไปติด cash balance อะไรเงี้ยนะครับ
อ่าครับ
คือคือทางฝ่ายจัดการความเสี่ยงของเราก็คงต้องดูว่า ก็เชื่อ protect นักลงทุนนะครับ
ครับ
นะครับเราเราหุ้นทั้งบริษัทเออเรามีอยู่แค่เท่าไหร่ไม่กี่ล้านเอง
ครับ
เราไม่เสียหายแต่เราต้องการ protect นักลงทุนนะฮะ
อืม
คือวันหนึ่งถึงเข้าใจว่าเออเราทำอะไรอย่างทำนองนี้นะครับ
ครับ ก็เมื่อ
ที่เราก็
ครับเชิญครับ
ครับก็ต้องต้องบอกบอกบอกได้แค่นี้นะครับไม่ไม่ใช่เกมเลยอย่างที่นักลงทุนเข้าใจหรอกคือคนเข้าใจแบบนั้นเป็นคนเล่นหุ้นแบบเชิงเก็งกำไรนะฮะ
ครับ อืม ครับ
เป็นเล่นหุ้นเจ้ามาซะเคยนะฮะแต่นี้เจ้ามันไม่หมุนตังแล้วนะ
อืม เจ้าหมดทุนใช่ไหมพี่
หมดนะผมว่าเขาเจอ force sell ตรงนั้นไปแล้วมันมันหนักมากนะ
ครับ
มันยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับคือมันจะต้องเปิดเผยมามันต้องแจ้งตลาดหลักทรัพย์นะฮะแต่แต่พอมันเปิดมาเสร็จแล้วมันจะไปกระทบโบรกเกอร์อีกหน่อยฮะ
ว่าเท่าไหร่ว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อืม ครับ
โบรกเกอร์ไหนเสียหายเท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
ก็ต้องระวังหุ้นโบรกเกอร์ไปด้วยนะฮะ
ครับอืม
แล้วถ้ามันโผล่ไปอีกทีละตัวสองตัวนะฮะแล้วก็เริ่ม default ตราสารหนี้หุ้นกู้พวกนี้นะ
ครับ
ที่เมื่อวานพูดไปแล้วว่าหุ้นกู้จริงๆมันก็ระยะยาวนั่นแหละถูกไหมฮะ
อ่า แต่มัน
แต่เอาเงินไปทำอะไรแล้วมีผลตอบแทนมาไหมนะครับแต่ที่จ่ายดอกเบี้ยได้อยู่มันก็ยังอยู่
ครับ ครับ
แต่นี่มันถึงขั้นแบบนี้แล้วนะฮะเพราะนั้นทุกคนต้องจะไปหวังได้มันมี
ครับ
แบบนะสมมติว่าเราซื้อโอ๊ตสองบาทลงมาจากสี่บาทแล้วคิดว่าจะกำไรวันนี้ขาดทุนใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าเราซื้อหุ้นโรงไฟฟ้าไว้มีตัวไหนขาดทุนบ้างฮะวันนั้นไม่มี
อืม ครับ
ค่อยๆกำไรใช่ไหมครับ
อืมครับ
เขาได้ไงนะฮะไม่เสียไง
ครับ
ในสภาพตลาดวันนี้ต้องเลือกวิธีการแบบนี้นะฮะ
อืม
คือไม่ได้ก็อย่าเสีย
ไม่ได้ก็อย่าเสียนะ
นะครับ ไม่ได้ก็อย่าเสียมันต้องต้องไปหาหุ้นที่
อืม ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แบบประเภทแบบปีห้าหกนะเดี๋ยวมาเมื่อไหร่แล้วผมจะบอกนะฮะ
<laughs>
ตอนปีห้าหกเราก็ มีชื่อเสียงโด่งดังในการแนะนำหุ้นตัวเล็กๆแบบนี้เหมือนกันถูกไหมฮะ
ครับครับครับ
เออ แต่ก็ผลออกมาก็สุดท้ายทุกคนที่ไม่เข้าใจก็จะไปเสียในที่สุดนะครับ
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแต่ถ้าเราผ่านรอบนี้ไปแล้วรอบหน้ามาเรารู้แล้วโอ้ยหุ้นพวกนี้มันหุ้นทำเงินเลยนะนะฮะ
อืมครับ
นะครับแต่ต้องเล่นให้เป็นนะ
ครับ
ไม่ใช่ไปมัวติด story เขาอยู่อะไรทำนองนี้นะครับ
อ่า เขาก็สร้าง story ไปเรื่อยอย่างนั้นอย่างนี้
เป็น เอ่อตอนเรื่องที่เขามาหลอกอะไรเงี้ยตัวนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราให้รุ่นนี้ผ่านไปแล้วรุ่นใหม่เดี๋ยวมันก็จะโดนหลอกเหมือนเดิมพูดบอกไม่เชื่อหรอกนะ
<laughs>
บอกไม่เชื่อหรอกก็จะมีเหยื่อมาตลอดนะฮะ
ครับครับ
นะฮะทีนี้เรารอบนี้เราเป็นเหยื่อไปแล้วเราก็อย่าไปทำอีกนะฮะ
มีประสบการณ์แล้วใช่ไหมพี่มีภูมิแล้ว
มีประสบการณ์แล้วเออรอทำในจังหวะแล้วตอนนี้ก็ต้องเล่นหุ้นพื้นฐานไปนะครับหุ้นลงมาลงหุ้น
ครับ อืม หุ้นโรงพยาบาลหุ้นไฟฟ้า
หลักง่ายๆเลยของดีต้องถูกซื้อก่อน
ครับ
พอของดีถูกซื้อนะครับจนจนเต็ม value แล้วก็จะเป็นขนาดกลาง
ครับ
นะครับตอนเริ่มขึ้นนะฮะ
อืม ครับ
จนสุดท้ายนะครับ หุ้นขนาดกลางก็ซื้อกันมาหมดแล้วต่อไปก็หุ้นขนาดเล็กขึ้นนะฮะ
ครับอืม
หลักการง่ายๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
หุ้นใหญ่ยังเอาตัวไม่รอดเลยนะฮะ
ครับอืม
หุ้นขนาดกลางดีๆที่คุณเห็นมันลงมาคุณเห็นไหมครับหลายๆตัวลงมาเบมเนี่ยก็ดีนะแต่ลงนะ
ครับอ่า
มีหลายๆตัวนะครับลงมาหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดกลางไซส์ขนาดกลางเนี่ยนะครับขึ้นยังไม่ได้เลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
เลยนับภาษาอะไรกับหุ้นขนาดเล็กนะครับ
อืม
มันจะรอดได้ยังไงล่ะเพราะว่าที่เราคุยกันเมื่อตอนกลางวันก็คือว่ามันจะมีความสามารถในการแข่งขันต่ำนะฮะ
อ่า ต้องครับ
อันนี้พูดมานานแล้วนะครับ ว่าจริงๆสัตว์ใหญ่ที่แข็งแรงคำว่าแข็งแรงไม่ถึงว่าธุรกิจแข็งแรงธุรกิจมั่นคง
ครับ
ส่วนของส่วนของทุนจดทะเบียนของเงินกองทุนดีหมดเนี่ยแข็งแรงถูกไหมครับ
ครับ อืม
ยอดขายมีการเติบโตไม่ใช่แบบ
อืม
โอ้ยอดขายดีมากแล้วก็จะมี ดี อี สูงมากอะไรอย่างเงี้ยนะก็ความเสี่ยงมัน
อ่าฮะ อืม
ความเสี่ยงในสภาพตลาดกับสภาพคล่องเมื่อไหร่มันก็นี่เราต้องถือว่าประเทศไทยนี่ยังมีสภาพคล่องเยอะนะ
เยอะอยู่ใช่ไหมครับพี่
ในสามัญยังมีสภาพคล่องล้นอยู่นะครับ
ครับ
คุณยังมีปัญหาขนาดนี้เลยถ้าดีจริงมันจะมีปัญหาได้ยังไงถูกไหมครับ
อืมครับ
ก็พยายามที่จะพูดให้นักลงทุนฟังนะครับว่าอย่าประหยัดได้นะครับบางทีเราต้องรู้จักยอมแพ้นะครับเพื่อจะชนะทีหลังก็ได้นะครับ
อืม ก็คือต้อง ต้องรู้จัก รู้ต้องรู้จักเป็นบางช่วงใช่ไหมครับ
อืมใช่
อืม
ใช่อย่าไปคิดเองโอ้ยมันลงมาเอาราคาตั้งไงโอ้ยลงมาจะสี่บาทสี่สิบตอนนี้มันลงมาบาทสี่สิบลงมาสามบาทแล้วซื้อไปเถอะยังไงก็ไม่เจ๊ง
อ่า ก็คิดอย่างนั้นว่ามัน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 คงไม่ลงอีกแล้ว
มันไม่ใช่นะครับมันเหลือศูนย์ได้เลยนะครับ
อ่าใช่
อ่ามันสามารถเหลือศูนย์ได้นะครับ
ครับ ครับ อืม
มันเป็นเกมหรือเปล่าซื้อของคืนหรือเปล่า
อ่า
จะซื้อของคืนได้ยังไง
ไม่มีตังค์แล้ว
นะฮะ ไอ้เงินที่จะไปจ่ายโบรกเกอร์ที่ส่วนขาดก็ยังไม่มีเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องนี้รู้กันทั่วแล้วครับที่ผมพูดเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่ความลับนะครับ
อ่า
คือมันรู้กันทั่วแล้วนะครับว่า
ครับ
เกิดอะไรขึ้นเออทำไมราคาลงมาถูก force sell ลงมาขาดขาดยังไงนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งก็รู้กันทั่วแล้วเนี่ย
แล้วเมื่อกลางวันพี่นิพนธ์ยังพูดถึงยังมีหุ้นเล็กๆบางตัวที่มีลักษณะนี้อีกใช่ไหมครับ ที่เรื่องปัญหาเรื่องสภาพคล่องแล้วก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องตั๋ว
ก็มีเยอะ คือเออใช่ไม่ใช่ตั้งใจโกงหรอกแต่ไม่แต่ไม่รอดเขาเอาตัวรอดก่อนเนอะไหมฮะ
บีอี ครับ ครับ อืม
เจ้าของก็รู้ว่าไม่รอดแล้วเขาเอาตัวรอดก่อนนะเขาก็จะไปตั้งพวนเข้ามานะครับ
อืม อืม ครับ
รอบที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับที่รอบที่ไปพันแปดก็มีอย่างเงี้ยแหละครับพอไปไม่รอดก็จะมาปั่นอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็หลายๆตัวปั่นไปแล้วก็ติดกับดักตัวเอง
อืม ครับ
นะครับมันสายเกินไปแล้วล่ะที่ตรงนี้นะผมว่า
นักลงทุนก็ต้อง
พูดแล้วก็คือ
ต้องระมัดระวัง
นะเราเป็นนักลงทุนเนี่ย
อืม
ตอนนี้เจ้าของหุ้นเหนื่อยสุดนะ
<laughs>
เหนื่อยสุดนะว่าจะเอาตัวรอดยังไงต้องดูแลบริษัทให้ผ่านข้ามพวกนี้ไปได้ยังไงนะฮะ
คือตอนนี้ถือว่าวิกฤตหนักเลยใช่ไหมครับพี่
ธุรกิจของตัวเองอยู่ในธุรกิจที่จะมีอนาคตในคืนหน้าหรือเปล่าเลยทำนองนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่เราเป็นนักลงทุนรายย่อยเราไม่ต้องไปช่วยเขาคิดเราแค่ขายหุ้นแล้วออกเดินออกมา
ครับ อืม
แล้วเอาเงินไปไปซื้อหุ้นตัวอื่นที่มันดีกว่านะฮะนี่คือนี่คือส่วนที่เราได้เปรียบเจ้าของหุ้นนะ
อืม สามารถทำได้ในขณะนี้
คือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ใช่
อืม ครับ อืม
นะครับที่เราได้เปรียบคือมีเรื่องเดียวก็คือว่ามันจะขาดทุนเท่าไหร่ไม่รู้แหละเราสามารถขายได้แล้วออกมาแล้วตั้งต้นใหม่ได้แต่เขาต้องแครี่บริษัทไปนะครับ
ครับ เจ้าของผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ต้องเดินหน้าต่อไป
ดีไม่ดีก็ล้มไปพร้อมบริษัทดีไม่ดีเจอคดีอาญาด้วยอะไรด้วยเต็มไปหมดเลย
ครับ อืม อ๋อ ครับ
นะครับไม่ใช่ง่ายนะครับการทำบริษัท
อืม อืม ครับ ก็ถือว่าเป็นภาระหนักของทางผู้ถือหุ้นรายใหญ่ แล้วก็ผู้บริหารที่จะต้องฝ่าฟันให้รอดพ้นไปได้
ใช่ เยอะเลย
ครับ
หลายบริษัทเลยฮะที่จะต้อง ข้ามขึ้นดิจิทัลไปเนี่ย
อ่าเพราะว่าหนึ่งไม่สามารถปรับตัวให้ทันกับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่สินค้าบริการไม่ได้เป็นที่ต้องการอีก
ครับอืม
นะฮะไลฟ์สไตล์ของคนเปลี่ยนไปนะฮะ
ครับอืม
ทีวีไม่ดูละอะไรเงี้ยนะฮะบริษัทเคยขายทีวีได้ดีอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า ครับ
คนไม่ดูทีวีผ่านที
ทีวีทั่วไปมาดูทางสมาร์ทโฟน
ทั่วไปแล้วดูผ่านมือถือหมดอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าครับดูได้ตลอดเวลาอืม
เออ เออคอนเทนต์ต่างๆก็ดูนะเพราะนั้นก็บริษัทที่ อะไรฮะเป็น เรียกว่าอะไรนะครับ
ผู้ผลิต
ไอ้ทีเอ่อช่องทีวีต่างๆดิจิทัลต่างๆมันจะรอดไหมอะไรเงี้ยนะ
อ่า ครับ ครับครับอืม
เอออย่างเงี้ยมันก็ต้องไปซึ่งเรื่องนี้ผมก็พูดมาหลายครั้งแล้วนะครับ
ครับอืม
ว่า ธุรกิจแบบเนี้ยทีวีที่เราอาศัยคือสื่อโฆษณาสุดท้ายมันไม่รอดหรอกนะ
อืม ครับ
รวมรวมทั้งบริษัทที่ทำสื่อโฆษณาด้วยนะ
ครับ
นะครับก็ต้องแยกเป็นประเภทแยกแยะไปนะครับว่า
อืม
สื่อโฆษณาไหนที่จะรอดสื่อไหนไม่รอดนะ
ครับ
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับและเร็วมากนะฮะ
อืม
แล้วตัวที่เราเข้าไปสมมติว่ามันเป็นเทคโนโลยีมันเข้ามามันจะได้เร็วนะแล้วมันก็ไปเร็วถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
มันเป็นอะไรที่เร็วมากก็บอกมันจะเร็วกว่าเดิมสิบเท่า
อืม เร็วกว่าเดิมสิบเท่านะฮะ
สิบเท่าเราเปลี่ยนจาก
อืม
สองจี มาเป็น สามจี
ครับ
เราเห็นไหมครับจาก สองจี มาเป็น สามจี เราใช้โทรศัพท์มือถือที่ใช้
แป๊บเดียว
voice เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
อ่า ครับ
นะฮะ ผ่านมา กว่าจะมาเปลี่ยนมาเป็น Data ที่เป็น สามจี ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ยผ่านมาเป็นเกือบยี่สิบปีใช่ไหมครับ
ครับใช้เวลานานอืม
ปีห้าสามปีห้าสี่แล้วค่อยมาเป็นปีเป็นเป็น สามจี
สามจี
นะฮะพอ สามจี มาเป็น สี่จี นะครับ
ทีนี้เร็วมากเลย
แค่แค่ประมูล สามจี ไปเป็น สี่จี ยังไม่ครบปีเลยอันนี้จะ
ครับ
ห้าจีอีกแล้วถูกไหมฮะ
จะห้าจี อีกแล้วครับอืม
คือมันจะเร็วมากมันจะเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเร็วนะฮะ
ถ้าใครปรับตัวไม่ทันก็แย่เลย
นั้นเราอะ ใช่ใช่ไม่ไม่ ไม่เอ่อ เราอาจจะดูว่าเนี่ยตอนเนี้ยไฟเบอร์บรอดแบนด์ที่อยู่
ครับ
อ้าวอีกอีกสองปีอีกปีเดียวอ้าวมันมีตัวอื่นมาแทนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
แทนไฟเบอร์บรอดแบนด์อะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับซึ่งเราก็ต้องติดตามไปนะ
อืม อืม ครับ นักลงทุนก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องศึกษาข้อมูลธุรกิจนั้นๆว่าเขามีการปรับตัวอย่างไรบ้างนะครับถึงจะสามารถ
ใช่ขนาดธนาคารพาณิชย์เนี่ยอยู่มาไม่รู้เป็นร้อยปีถูกไหมครับ
ครับ
มาเจอฟินเทคเข้าไปยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเลย
นะฮะ ต่อไปก็ไม่ต้องพกเงินสดแล้วครับพี่ก็ใช้ระบบ
ใช่
สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวสามารถช็อปและก็จ่ายเงินได้ทันที
แล้วมันช่วยจะมีอะไรมากกว่านั้นอีก
ครับอืม
ต่อไปเราเห็นอาจจะว่าเออเนี่ยสมาร์ทโฟนขายดีอีกหน่อยมันอาจจะไม่ใช่สมาร์ทโฟนก็ได้นะ
อ่าเป็นมากกว่ามีมีเหนือกว่า
เออกลายเป็นว่า Apple ล้มละลายเพราะคนไม่ใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ได้มันจะไปไกลมากเร็วมากเนี่ย
อ่า ครับครับ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าอะไรแต่เราต้องติดตามไปนะเราก็ต้องไวกับเหตุการณ์นะ
อืม ครับผมอ่าฮะ
นะครับอาจจะมีคนมาทำอะไรที่
อ่า
อืมสุดท้าย Facebook ก็ล้มก็ได้ถูกไหมฮะ
อ่าเป็นไปได้เสมออ่าเพราะว่าอย่าง
อ่าเฟซบุ๊กใช่ ใช่นะฮะเหมือนเมื่อก่อนเราได้เราได้ยินอะไร
ครับ
eBay ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ eBay ครับ
ดังมากเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะมันเปลี่ยนไปหมด
ครับ เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มไปอ่าฮะใช่ใช่ก็เหมือนกล้องนะครับสมัยก่อนก็เป็นฟิล์มช่วงหลังก็มาเป็นดิจิตอลก็เปลี่ยนไปก็ไม่โกดักก็ถึงขั้นล้มละลายในชั่วพริบตาเพราะปรับตัวไม่ทันใช่
ใช่ อ่า นะครับ อ่าใช่ ก่อนหน้านั้นเรารู้จักบิลเกตถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
Microsoft มันโอ้โหตอนหลังมีคนรวยกว่าบิลเกตอีก
อ่าใช่ใช่
นะครับแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบิลเกตทำให้ตัวเองรวย
ครับผมอ่าก็เป็นเข้ามาต่อยอด
บิลเกตตอนนี้ก็ราคาหุ้นก็ไม่ค่อยดีแล้วมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
ครับครับอืม
นี่เราต้องตามให้ทันนะฮะแต่ถ้าเราไม่อยากตามให้ทันเราก็อยู่ใน
ครับ
ในธุรกิจโรงไฟฟ้านะครับที่เขาเป็นพวกพลังงานแสงอาทิตย์อะไรพวกนี้นะครับที่มันเป็นสมัยใหม่อย่าง
อ่า พวกพลังงานทดแทนนะฮะ
อ่าเป็นพลังงานแสงอาทิตย์อะผมเน้นเรื่องแสงอาทิตย์ดีกว่า
อืม ครับ
พลังงานทดแทนเดี๋ยวจะไปพลังงานลมผมว่ามันไม่เกิด
โซล่า อ๋อครับครับเป็นพลังงาน
นะฮะ เราเน้นเรื่องแสงอาทิตย์เนี่ยมันจะมาเยอะนะฮะ
ครับครับ ครับเป็นโซล่าเป็นหลัก
ก็เป็นพวกโซล่าเป็นอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นบริษัทไหนที่มีโซล่าในมือเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็จะดีนะครับ
ครับ ครับ ครับอืม
เราต้องดีไม่ถึงว่า สินค้าดีผลิตภัณฑ์ดีฐานะการเงินต้องดีด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่ฐานะการเงินไม่ดีนะครับ
พอสร้างทีมก็อยู่ไปได้ยี่สิบห้าปีรับรู้รายได้ถึงยี่สิบห้าปีตามสัญญา
ครับ
ครับ
ถูกครับ
ครับพี่นิพนธ์ในส่วนครับ
แต่ก็ต้องคิดคิดคิดตามไป
ครับแล้วในส่วนของทองคำเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ครับพี่นิพนธ์ครับ
ทองคำผมจึงดูที่เดิมที่ผมพูดไว้หนึ่งสองแปดศูนย์
ครับ
ถ้าไม่หลุดหนึ่งเจ็ดแปดก็ยังเป็นขาลองอยู่นะ
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าใครฟังรู้เรื่องคือถ้าหลุดหนึ่งสองเจ็ดแปดก็มีปัญหาไง
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องล็อก profit ไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้ามันไม่หลุดหนึ่งสองเจ็ดแปดมันก็มีลุ้นทะลุพันสามนะ
ครับอืม ครับผมอ่า ก็วันนี้
ส่วน TFEX ก็ไม่ต้องเล่นหรอกตอนนี้มันไม่ไปไหน
ครับ อือฮึ
ตัวเหวี่ยงอยู่สามจุดมันไม่มีเวลาเล่น TFEX นะ
ครับครับอืม
ก็ต้องบอกนักลงทุนว่าให้ใช้ความระมัดระวังค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะ
ครับครับ
ตลาดหุ้นขึ้นมานะครับทั้งหมดถึงตรงนี้นะครับก็เกือบสิบแปดเดือนแล้วนะ
ครับ
นะครับ
อืม
สูงสุดที่เคยขึ้นนะสิบเก้าเดือนนะฮะ
สิบเก้าเดือนนะฮะอืม
หลังนั้นก็จะลง
อืม
นะครับไม่มีอะไรขึ้นแล้วไม่ลงนะครับ
ก็อันนี้ก็ถือว่า ครับอันนี้ก็ถือว่าใกล้แล้วนี่สิบแปดเดือน
ไม่มีอะไรลงแล้วไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นมานานแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเริ่มลงแล้วนะ
อ่าครับผม ครับอืม
แล้วมันจะลงเพราะอะไรนั่นแหละจะทำให้คุณติดหุ้นถ้ามันลงก็ขายหุ้นนะรู้แค่นี้พอนะครับถ้าจะขึ้นก็ซื้อนะฮะ
ครับ อ่า ลงขายขึ้นซื้อ
แค่นี้พอนะเมื่อมันขึ้นมานานแล้วก็คือเราก็ต้องพยายามขายหุ้นออกไปนะฮะ
ครับครับครับอืมได้
นะครับถ้ามันมันมันขึ้นมาเยอะแล้วก็พยายามขายถ้ามันลงมานานๆแล้วนะครับ
ครับ
ก็พยายามที่จะคิดทางด้านซื้อมากกว่าเพราะถ้าเราคิดช้านะครับมันก็ติดหุ้นนะฮะ
อืม ครับผม
มันก็จะค่อมรอบค่อมรอบแล้วก็เล่นหุ้นไปยี่สิบปีมันก็ไม่กำไรเพราะว่ามันค่อมรอบตลอดนะ
ครับครับครับได้ครับพี่นิพนธ์ครับวันนี้ก็ข้อมูลครบถ้วนนะครับผม
ครับ ครับ
ครับขอบพระคุณครับพี่นิพนธ์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอันนั้นก็เป็นความเห็นจากคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะครับกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะฮะอันนี้ก็ให้ข้อมูลยาวเลยก็มองว่าหุ้นยังอยู่ในของช่วงของไซด์เวย์นะครับโดยหุ้นของกลุ่มสื่อสารนะครับก็ช่วยประคับประคองตลาดหุ้นที่แนะนำนะครับก็ยังเป็นหุ้นกลุ่ม โรงไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะโซล่านะครับโดยเฉพาะโซล่าพอพี่นิพนธ์บอกว่าถ้าพูดถึงพลังงานทดแทนเดี๋ยวจะไปคิดถึงพลังงานลมแต่ว่าพี่นิพนธ์เน้นโดยเฉพาะโซล่าเป็นหลักนะครับส่วนทองคำนะครับก็มองว่าอยู่ในช่วงที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญอยู่ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวในช่วงนี้เราไปฟังความคิดเห็น